สวัสดีครับผมพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมผมคลื่นมุกอาหารนะครับ วันนี้ก็เข้าครัวอีกแล้วนะครับ อาหารหนุกหนานแอนด์ปาร์ตี้นะครับวันนี้เป็นเวอร์ชั่นของอาหารนะครับ วันนี้ก็จะเป็นผักกาดดองนะครับ อ่า ผักกาดดอง ต้มปลานะครับจะเป็นปลาช่อนทอดวันนี้ปกติแล้วจะเป็น ผักกาดดองต้มกระดูกหมูวันนี้เราขอเปลี่ยนเป็นใช้ปลาแทนนะครับ ปลาช่อนทอดครับผมนี้โอเคครับมาดูครับ หม้อ เปิดมาน้ำร้อนนะครับผม อันดับแรกครับ กระเทียม กลีบนะครับผมบุพอประมาณนะครับทุบพอแตกๆลงไปครับ ผงปรุงรสผงอูมามิครับผมลงไปครับ ผักกาดดองนะครับผักกาดดองเค็มนะครับวันนี้ ใช้ผักกาดดองที่เป็นรสชาติเค็มนะครับ ลงไป ปิดหม้อไว้ก่อนนะครับโอ้โทษโทษโทษปิดหม้อไว้ก่อนนะครับ เปิดหม้อดูครับ กำลังเดือดนะครับ ดูว่าผักกาดดองนิ่มหรือยังครับ ผักกาดดองนิ่มแล้วนะครับ นิ่มแล้วเราก็ นี่คือปลาช่อนที่เราทอดไว้แล้วครับผม ลงไปแกงหรือไปต้มในหม้อนะครับ กำลังเดือดพอดีนะครับ ต้องชิมดูก่อนนะครับว่ามันเค็มหรือไปถึงไหนรสชาตินะครับเพราะว่ามีผงปรุงรสแล้วก็ ผักกาดดองมีความเค็มในตัวอยู่แล้วนะครับลองชิมดูก่อนนะครับว่ารสชาติได้หรือยังครับชิมก่อนนะครับ ยังไม่เท่าไหร่นะครับ อย่างนั้น เติมเต้าเจี้ยวลงไปนะครับ ก็สองช้อนนะครับเต้าเจี้ยว ชิมดูอีกครั้งหนึ่งครับ ชิมอีกครั้งหนึ่งครับ รสชาติมาแล้วครับผม ผักกาดดองต้ม ปลาช่อนทอดหรือว่าปลาช่อนทอดต้มผักกาดดองนะครับ ยังเดือดพอดีนะครับ หอมมาแล้วครับ สุดท้ายครับผม เพิ่มความหอมอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ ขิงซอยนะครับ เพิ่มความเผ็ดแล้วก็ร้อนแรงให้กับอาหาร นะครับเพื่อที่จะปรับสมดุลของร่างกายเราให้มีความอบอุ่นนะครับ ขิงซอยลงไปครับ หอมขิงเลยครับ เป็นว่าเสร็จนะครับ ปลาช่อนทอดต้มผักกาดดองนะครับ เดี๋ยวรอเสิร์ฟนะครับผม เดี๋ยวรอเสิร์ฟรอเสิร์ฟนะครับ นี่คือรูปร่างหน้าตาของ ปลาช่อนทอดต้มผักกาดดองนะครับ เป็นว่าเสร็จนะครับ พร้อมเสิร์ฟอยู่ในชามแล้วนะครับกลิ่นหอมมาแล้วครับ ทำง่ายๆครับผมไม่พิสดารอะไรมากมายเพราะว่าเครื่องปรุงส่วนประกอบนี้ไม่มีมากมายไม่มีหลายอย่างครับมีมีมีไม่กี่อย่างเองนะครับผมทำง่ายครับผมทำทานได้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม ผมขึ้นมุกดาหารนะครับอาหารตรงนั้นแอนด์ปาร์ตี้ พบกันคราวหน้ากับเมนูใหม่นะครับในเวอร์ชันอาหารสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ